คุณผู้ชมคะการเรียนรู้ต้องบอกว่าเป็นสิ่งสำคัญของชีวิตและทุกช่วงวัยโดยเฉพาะกับน้องๆนะคะที่ก่อนหน้านี้ต้องเรียนออนไลน์กันนานกว่า สอง ปีในสถานการณ์โควิด สิบเก้า ค่ะหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมามีความเคลื่อนไหวปักหมุดรายงานการเรียน on-site เปิดประตูห้องเรียนในโรงเรียนหลายพื้นที่รายงานเข้ามากับ C-site นะคะเราเปิดพิกัดนี้จากพื้นที่ภาคอีสานค่ะคุณผู้ชมในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาของการเปิดเรียนคึกคักทีเดียวค่ะพิกัดนี้โรงเรียนเมืองคงคงคาวิทยาจังหวัดศรีสะเกษคุณครูปรีชาแจ้งสว่างปักหมุดเข้ามาเองนะคะเล่าว่าเทอมนี้ที่โรงเรียนเปิด on-site กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะและบรรยากาศการเปิดเรียนเทอมนี้เปลี่ยนไปจากเทอมก่อนๆคุณครูบอกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองความกลัวลดลงแล้วนะคะกล้าจะส่งบุตรหลานมาเรียนกันมากขึ้นค่ะเห็นชัดจากวันเปิดเรียนวันแรก น้องๆนักเรียนที่นั่นมาเกือบครบทุกคนทุกชั้นเรียนเลยนะคะนี่เป็นภาพความคึกคักเด็กๆก็คิดถึงคุณครูคิดถึงการเรียนที่จะได้พบปะเพื่อนๆตัวเป็นๆค่ะอีกหนึ่งหมุดค่ะคุณผู้ชมปักหมุดรายงานจากจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ขอนแก่นเนี่ยก็มีภาพของโควิดที่กระทบการศึกษาในหลายมิติโดยเฉพาะเรื่องใหญ่คือกระทบต่อตัวน้องๆผู้เรียนเด็กนักเรียนนี่แหละค่ะเปิดเทอมรอบนี้ คุณครูที่โรงเรียนเทศบาลบ้านโนนชัยจังหวัดขอนแก่นเขาก็เลยออกแบบการเรียนที่มีเป้าหมายเยียวยาฟื้นฟูการเรียนรู้ของน้องๆด้วยนะคะ ปักหมุดช่วยก่อนก็คือนักเรียนชั้นม สาม ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อนี่แหละค่ะเพื่อให้น้องๆปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกและโรคระบาดที่เกิดขึ้นนะคะเป็นรูปแบบการเรียนที่คุณครูบอกเน้นฟังเอาไว้ก่อนแล้ววิเคราะห์ปัญหาว่าน้องๆเจอปัญหาอะไรระหว่างการเรียนรู้ส่วนใหญ่พุ่งเป้าไปที่ปัญหาการเรียนรู้ถดถอยในสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วใช้เครื่องมือวัดผลก็คือกราฟวัดพลังงานชีวิตมาเป็นเครื่องมือสะท้อนการเรียนรู้ที่ถดถอยของเด็กๆในช่วงสถานการณ์นี้นะคะเช่นเดียวกับอีกโรงเรียนหนึ่งค่ะขยับมาดูอย่างต่อเนื่องนะคะคุณครูสายฝน จันบุตรราชค่ะปักหมุดมาจากโรงเรียนบ้านหนองแวงบ่อแก้วที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะคุณครูสายฝนบอกว่าเปิดเทอมใหม่ครั้งนี้ความเครียดและการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับนักเรียนเป็นเรื่องใหญ่ที่คุณครูทำก่อนลดความเครียดสร้างพื้นที่ปลอดภัยค่ะเพราะว่าช่วงนี้มีเด็กนักเรียนที่กังวลมีความกลัวคุณครูก็มีหน้าที่เป็นพื้นที่ปลอดภัยไปคุยไปถามไถ่ด้วยความจริงใจเพื่อให้นักเรียนรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะแล้วก็กล้าที่จะมาปรึกษาสื่อสารกับครูมากขึ้นอันนี้คงเป็นเรื่องใหญ่ละค่ะคุณผู้ชมนอกเหนือจากการเรียนตามหลักสูตรเพื่อให้น้องๆได้ทักษะวิชาการการได้อบอุ้มทางจิตใจเป็นประเด็นใหญ่ในสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะเพราะว่าช่วงออนไลน์เด็กๆหลายคนบอกเครียดมากค่ะการสร้างพื้นที่ปลอดภัยการรับฟังแล้วก็พูดคุยมีความจำเป็นอย่างมากนะคะน้องๆนักเรียนที่อยู่ในระบบการศึกษาอย่างที่คุณครูหลายท่านบอกล่ะค่ะว่าเป็นเรื่องที่คุณครูทำก่อนในช่วงเปิดเทอมนี้